ไหนเร็วกินข้าว
เมื่อกี้นะทักน้องเขาว่าอะไรนะ น้องเนี่ยพี่เคยเจอน้องที่เกาหลีมา3 ปีแล้วครับพี่ใครวะตอนแรก
ไหนกินข้าวกินข้าวกินข้าวโชว์ข้าวโชว์
ทานข้าว
อ๋อทานข้าวโชว์โทษครับ ผมบอกวันที่ไปโปรโมทผมบอกว่าพี่แอฟทานข้าวคำเล็กๆแต่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ
วันนี้ก็เลยจะเป็นดินเนอร์แรกที่เราดินเนอร์กันสองคน
สองคนจริงเปล่า
สองคนแบบ on air
ก็ตอนนี้เราก็อยู่ในงานUNICEF The Blue Carpet นะครับผม ก็ได้รับเชิญเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับจาก คุณ พี่แป้งล่ำซำนะครับ
น่าจะมั้งแล้วแต่พี่ป๊อป
ก็ พี่แป้งมากๆนะครับล่วงหน้า
แล้วแต่พี่ป๊อป
ไม่ใช่ล่วงหน้าสิล่วงหน้าอะไร ครับ ก็เป็นงานที่ครบรอบ 75 ปีนะครับของ UNICEF นะครับ ยูนิเซฟประเทศไทยนะครับยูนิเซฟประเทศไทย อีก1 นาทีนะครับทุกคนยังไงฝากละครหารักด้วยใจเธอด้วยนะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับผม ทางช่อง GMM 25 นะครับแล้วก็ เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับดูย้อนหลังได้ทางวิวนะครับ Please look forward to
กำลังจะ เริ่ม อีก1 นาที
our new TV series By Yourself gonna be on GMM 25 right now 8:30 p.m. and you can watch rerun in Viu 10:30 p.m. And if you're a Chinese fan, you can watch on Tencent Video or Youku.
กำลังจะลงไอจีค่ะ อ้าวลงแล้วลืมแท็กชื่อคุณ
ไม่เป็นไรฮะ สองทุ่มครึ่งแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ สนุกไหมมาบอกด้วยนะครับผมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ
แล้วเหรอ
บ๊ายบายครับ